พี่เจ้าหน้าที่
มีมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังหลงผิดที่เสพยาไหมครับ
บอกของมันเยอะในประเทศอ่ะช่วยช่วยกันจัดการให้หมด ผมว่า เป็นคนหนึ่งที่ช่วยอ่ะช่วยมันหมดไปไง
ด้วยด้วยวิธีไหนพี่
เสพไง
อ๋อวิธีเสพแล้วเราโยนทิ้งเงี้ยได้ไหม
ทิ้งไม่ได้เสียดายลงทุนแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วนี่โดนมากี่ตัวกันเนี่ย
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
กี่กี่กี่ตัว
หลายวันไงหลายหลายวันรวมกันไง
อ๋อ อ๋อแล้วโดนตัวไหนนี่
บางทีก็สเก็ตอ่ะสเก็ตกันสเก็ตอ่ะไออ่ะไออ่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่นี่เป็นไรเป็นปกติเลยใช่ไหมนี่นี่
มันดีดอ่ะกลืนเข้าไปตอนวิ่งหนีอ่ะ
อ๋อ
มันกลืนเลยกลืนแล้วมัน กลืนแล้วออกฤทธิ์แล้วเนี่ย
อ๋อแล้วแล้วแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็พักนึงอ่ะ รอหมดฤทธิ์ละรอของลงอ่ะ
ววันไหนถึงจะลง
โอ้ยทั้งคืนอ่ะวันนี้กลืนไปเกือบสองจีได้มั้ง เต็มเต็มอ่ะลิมิกอ่ะ